วิตามินเกลือแร่ในบำบัดโรคเนี่ยมันได้อย่างไรบ้างเอามันมีอยู่สองโรคครับในโลกนี้ก็คือโรคเรื้อรังกับโรคติดเชื้อนะครับ โรคเรื้อรังและโรคติดเชื้อถ้าเป็นโรคเรื้อรังเนี่ย วิตามินเกลือแร่นะครับจะบำบัดโรคที่มันขาดตัวมันเองอ่ะ คือโรคขาดสารอาหารสมมติว่า A ขาด สายตาฝ้าฟางก็กิน A ปุ๊บเดี๋ยวมันหายเลย ดังนั้นวิตามินเกลือแร่สามารถบำบัดโรคที่ร่างกายเราขาดตัวมันนะครับก็แค่กินตัวที่ขาดก็จะแก้ได้นะครับเราก็จะเจอคนที่หลายคนที่เป็นโรคเหน็บชามาปรึกษาโอ้เนี่ยเจ็บปลายประสาทปลายเท้าเหน็บชาตะคริวขานู่นนี่นั่นเนี่ยกินอะไรดีนึกถึงอะไรครับ
มี
MIN เลยเจอเยอะไหมครับเหน็บชาเจอเยอะไหมครับ
เยอะ
เหน็บชาตะคริวเจอเยอะไหมเยอะก็ไม่ต้องนึกอะไร MIN ครับเพราะมันมีตัวที่ว่าว่ามาทั้งหมดนะครับแล้วหลากหลายด้วยโรคขาดสารอาหารทั้งหลายเหน็บชาสายตาฝ้าฟางนู่นนี่นั่นตาไม่ค่อยดีก็กิน MIN ก็ได้กินซีซีมันก็มีพวก B รวม มี A อยู่นะครับมีลูทีนด้วย A มันก็มีพวกรวมๆของวิตามินเหมือนแบ่งภาคของ MIN ไปแต่ว่าเน้นตาอย่างเดียวไงในตัวของ C นะครับ อ่ะโรคดูดซึมสารอาหารน้อยผิดปกติเช่นบางคนเป็นโรค กระดูกพรุนไม่ใช่อะไรครับกินกินแคลเซียมปกติแต่ร่างกายมีคุณสมบัติการดูดซึมแคลเซียมต่ำกว่าคนข้างๆคนอื่นๆก็ต้องกินมากขึ้นเท่านั้นเอง <laughs> ต้องกินปริมาณที่มากขึ้นสองเท่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกินเสริมต้องกินอะไรที่มันดูดซึมง่ายขึ้น อะไรแบบนี้นะครับอาจจะต้องมีเป็นมากินเจลดูอาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะเขากินแบบธรรมชาติไปเคี้ยว กระดูกอะไรเงี้ย <laughs> เคี้ยวกระดูกหรือกินแบบเม็ดแล้วมันไม่ดูดซึมไงนะครับก็ต้องมากินแบบเจลดูนะครับโรคการโรคการเสียเนื้อเยื่อครับเช่นอย่างเป็นเบาหวานเนี่ยเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องกิน MIN ครับจะได้ซ่อมแผลเร็วๆนะครับ อ่าหรือมีภาวะเรื่องของ อะไรเสื่อมดีอะไรอะไรตายอะไรอย่างเงี้ยเอ่อสมมติว่ามีปัญหาเรื่องของอะไรเสื่อมขึ้นมาเนี่ยวิตามินเกลือแร่ก็เป็นเหมือนเป็นวัตถุดิบในการสร้างซ้ำอ่ะกลับมาสร้างใหม่นะครับถ้าไม่มีวิตามินเกลือแร่ก็จะสร้างไม่ได้นะครับก็ โรคที่เกิดจากโรคเรื้อรังแล้วเป็นการสูญเสียเนื้อเยื่อก็กิน MIN ก็จะเสริมได้นะครับโรคที่ต้องการสารอาหารเพื่ออวัยวะได้พักผ่อนเช่นเบาหวานเนี่ยคือตับอ่อนมันทำงานหนักใช่ไหมครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันจะต้องทำงานกับ น้ำตาลที่มากมากเนี่ยการที่เรากินวิตามินเกลือแร่พวกนี้มันจะช่วยทำให้ความแกว่งลดลงเพราะว่ามันเหมือนวัตถุดิบมากพอที่จะช่วยให้ตับอ่อนเนี่ยมันได้ทำงานได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราเรียนรอบที่แล้วสมมติว่าตับอ่อนเราตายไปครึ่งนึงเราเหลือครึ่งเดียวเนี่ย แทนที่ว่าไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันทำงานหนักมากเลยแล้วมันก็พยายามหาวัตถุดิบที่จะมาพยายามทำให้ร่างกายมันมันอยู่รอดปรากฏว่า วัตถุดิบในร่างกายก็ไม่มีอะไรให้เลยมันก็ต้องทำงานแบบ เรียกว่าเออแบบฝืนทำมันไปอ่ะแต่พอเรากินพวกนี้ไปมันจะทำให้มันได้พักผ่อนเออ ฉันมีอยู่ห้าสิบคนจากร้อยคนฉันก็ยังทำงานได้ ได้ได้เต็มเต็มที่เพราะว่ามีอาหารมีวัตถุดิบให้เพียงพอเหมือนเหมือนทัพให้เป็นลบอ่ะมีอาหารเสบียงพร้อมก็ยังพอสู้ไหวนะครับดังนั้นตัวของสารอาหารก็ช่วยอวัยวะได้แบบได้หยุดพักบ้างนะครับหรือได้ทำงานได้เต็มที่นะครับไม่ขาดนะครับนี่คือโรคเรื้อรังเนี่ยคือโรคที่เป็นพวกโรคเรื้อรังทั้งหลายเช่นโรคความเสื่อมเช่นหัวใจเบาหวานหัวใจความดันอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเงี้ย ช่วยได้ไหมครับ MIN
ได้
ได้อย่างที่สองโรค ติดเชื้อเลยคือแบบป่วยที่ไม่เกี่ยวกับขาดสารอาหาร แต่พอติดเชื้อปุ๊บวิตามินเกลือแร่ต้องใช้มากขึ้นไหมครับ ต้องการมากขึ้นแล้วก็การดูดซึมต่ำแล้วเวลาป่วยเนี่ยเราอยู่ในโรงพยาบาลเราจะกินอะไรที่เราที่เราอยากกินเยอะๆได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันไม่อร่อยเขาก็จะมีอาหารมาให้สามมื้อนี่แหละจริงๆเขาอาหารก็จะจัดมาดีนะครับแต่ปัญหาคือเราก็เบื่ออาหารแล้วก็ไม่ค่อยกินกินไม่หมดดังนั้นเรากินตัวมินเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของ เพิ่มความต้านทานคือไม่ป่วยก็ต้านทานได้นะครับอย่างที่สองก็คือ ทำให้โรคแทรกซ้อนน้อยลงนะครับถือว่าเราเป็นอันนี้เราก็ไม่เป็นเพิ่ม <laughs> คือไม่จะเป็นโรคมาเป็นโรคชุดนะฮะเป็นเบาหวานแล้วก็มาเป็นหัวใจหัวใจก็ความดันความดันก็ไขมันไขมันก็มาเป็นโรคไตไตก็ไตวายคือโรคมาเป็นชุดนะครับ ช่วยหายเร็วขึ้นโรคที่เป็นอยู่ก็ หายเร็วขึ้นเช่นเราเป็นไข้หวัดนกสองพันเก้า เราก็สมมติว่าต้องใช้เวลาหายสิบวันอาจจะเหลือห้าวันอย่างเงี้ยทำให้ฟื้นตัวเร็วนะครับระยะพักฟื้นก็สั้นนะครับคือเราก็หาย